Keep doing that, keep keep doing that, keep doing that, keep keep doing that, keep doing that, keep keep doing that, keep doing that, keep keep doing that.
Will you shut your fucking mouth พูดมาเกินไปหรือเปล่าปากดีประเดี๋ยวก็ยันด้วยเท้า Man, I'm about to lay
I'm so fucked up, but you know I'm still dope. Shut the fuck up, bitch, please, you bro. I'm gonna turn up, man, that's how I roll. Let's smoke it up, 'cause that's all I know. Yeah, I'm dolo, I'm solo, I'm local, you for sure. Please don't talk to me, call wrong, you homo. สีฟ้าห้าแก้ว slow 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 ไม่เอาเพื่อนใหม่ไปไกลๆกูบอกว่า no no ต้องมาคุยกับผม พี่ไม่ต้องมาคุยกับผมได้ค่าตัว สองร้อยห้าสิบ พี่ไม่ต้องมาคุยกับผมจะมาจากยุคอียิปต์หรือยุคจุลศิกสองร้อยห้าสิบ พี่ไม่ต้องมาคุยกับผม
Keep doing that, keep
พี่ไม่ต้องมาคุยกับผม
keep doing that, keep
ไม่ต้องมาคุยกับผม
keep doing that, keep keep
ไม่ต้องมาคุยกับผม สองร้อยห้าสิบ พี่ไม่ต้องมาคุยกับผม
Shut your fucking mouth พูดมาเกินไปหรือเปล่าปากดีประเดี๋ยวก็ยันด้วยเท้า Man, I'm about to lay it
Uh, keep doing that and pay wow. Don't trip, motherfuck, I will take it down. สองร้อยห้าสิบ what you talk about? ค่าแรงขั้นต่ำมันยังไม่ได้เลยไอ้เงาอ้าว
I'm a bad boy.
Smoke โอจิคุด this time to get ลอย เจ๋งเหงาวิจารลีนที่กูแดกนี่ไม่ใช่ศูนย์พักพิงเพราะมีแต่ตีนที่กูแจก มาที่ K-Town if you got a problem แต่ว่ามึงไม่มีสาวแล้ว why you need a condom man roll up pull up sipping on the fire up แต่ว่าเท่าที่รู้มาคือมึงถนัดแต่โบจับแม้ทำเป็นสร้างมาตรฐาน มึงเล่นแต่งานฟรีแล้วบอกว่ามีอุดมการณ์กูขำ หรือมึงมีความด่างพร้อยเพราะว่าเพลงที่มึงแรปมันดันทำเงินแค่หลักร้อย
และสุดท้ายมันก็ยังกันดานแรปให้ตายก็ยังคล้ายในวันวาน มึงมันไม่ใช่พันธุ์แท้ หากเปรียบกับหมามึงก็แค่พันทางต่อให้แรปจนพ่นไฟกูก็ไม่ติดต่อ สองร้อยห้าสิบอย่ามัวแต่ติดรอ ไว้เจอกันใหม่เมื่อในภายภาคหน้า สู้ต่อไปนะเพราะแรปเปอร์รักยาก
ต้องมาคุยกับผมพี่ไม่ต้องมาคุยกับผมได้ค่าตัว สองร้อยห้าสิบ พี่ไม่ต้องมาคุยกับผมจะมาจากยุคอียิปต์หรือยุคจุลศิกสองร้อยห้าสิบ พี่ไม่ต้องมาคุยกับผม
Keep doing that, keep
พี่ไม่ต้องมาคุยกับผม
keep doing that, keep
ไม่ต้องมาคุยกับผม
keep doing that, keep keep
ไม่ต้องมาคุยกับผม สองร้อยห้าสิบ พี่ไม่ต้องมาคุยกับผม
Shut your fucking mouth พูดมาเกินไปหรือเปล่าปากดีประเดี๋ยวก็ยันด้วยเท้า Man, I'm about to lay it down.
Keep doing that, keep keep doing that, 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 keep doing that.
เมื่อตอนเด็กๆกูเคยถามแม่กูว่าชื่อกูแปลว่าอะไร แม่กูตอบว่าไงรู้ป่ะ แม่กูตอบว่าชื่อกูแปลว่าท้องฟ้า ตอนแรกกูก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมชื่อกูถึงแปลว่าท้องฟ้า แต่ตอนนี้กูเข้าใจ เมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไร แม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนได้แงนมองบนท้องฟ้า ใครที่จะช้ำแงนมองบนท้องฟ้า เมื่อตอนเป็นเด็กเคยถามกับแม่ว่าทำไมชื่อผมถึงต้องแปลว่าท้องฟ้าแม่บอกให้ว่าเอาไว้คนที่มันอิจฉาก็ได้รู้สึกถึงเราเสมอในทุกๆคราที่มันได้มองมาเต็มสองตาคุณระลึกเอาไว้ในใจตลอดว่าคุณยังมองมันอยู่ข้างบนถ้าทนไม่ไหวมันก็แค่แหงนมองจะหลบยังไงก็หนีไม่พ้นจากฟ้าฝนและทุกๆหนที่มึงได้บ่นไปกับพระจันทร์เพื่อขอแหวนทองมึงอาจจะทำแค่เพลงที่เอาไว้เล่นในคลับแต่เพลงกูทำเพื่อขายโฟและขายวิธีคิด